สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน มาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ กับเลขทดลองออก แต่ระวังออกจริง งวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 สำหรับงวดนี้นะครับ เป็นสัญจรอยู่จังหวัดบึงกาฬ ก็เลยจะพาท่านผู้ชมทุกท่านมาทำการทดลองออก สำหรับนะครับคลิปนี้นะครับขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าเป็นเพียงเลขทดลองออก จากทางช่องช่างนุพารวย ทำขึ้นนะครับผมและก็สำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ ก็ไม่มีใครรู้นะครับว่าจะมาตัวไหน หรือว่าจะออกมาตัวอะไรนะครับผมแต่สำหรับคลิปนี้ ก็เป็นเพียงแนวทางนะครับ เผื่อว่าท่านผู้ชมทุกท่านได้ พิจารณากันนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางที่ช่องช่างนุพารวยจัดทำขึ้นนะครับผมสำหรับงวดนี้เป็นอยู่ที่จังหวัดบึงกาฬนะครับ เป็นสัญจร จะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปทำการทดลองออก หรือว่าไปหมุนรางวัล พร้อมๆกันเลยครับ ไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับ คลิปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
นั้นเจ้าหน้าที่จะทำการหมุนภาชนะให้ลูกยางหมายเลขคละกันค่ะเพื่อให้ท่านประธานกรรมการ เสี่ยงหยิบขึ้นมาครั้งละ1หลักค่ะว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขหน้า3ตัว2ครั้งนะคะซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละ 4,000 บาทค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่5จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1ใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่6จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1หลักที่5และหลักที่6ออกรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่1ค่ะโดยเจ้าหน้าที่จะทำการหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะเมื่อประธานกรรมการเห็นว่าคละกันดีแล้วจะกดออกสัญญาณเพื่อให้กรรมการออกรางวัลยกคันยกเปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงในที่รองรับด้านหน้านะคะและเจ้าหน้าที่จะนำลูกบอลที่ได้มาเปิดตลับทึบแสงเพื่อแสดงหมายเลขต่อไปค่ะพร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่1รางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่1เลขที่ออก
074 074 ฟังอีกครั้งค่ะ รางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่1เลขที่ออก 074
ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ค่ะว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2ครั้งสุดท้ายค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่2จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่5ใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่3จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่2หลักที่3และหลักที่5ออกรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2ครั้งสุดท้ายค่ะ รางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก
625 625 ฟังอีกครั้งค่ะ รางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก 625
รางวัลเลขหน้า3ตัวออกไปครบแล้ว2ครั้งค่ะต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้าย3ตัวนะคะซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละ 4,000 บาทค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่6จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่3ใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่5จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่3หลักที่5และหลักที่6ออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1ค่ะ รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1เลขที่ออก
237 237 ฟังอีกครั้งค่ะ รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1เลขที่ออก237
ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ค่ะว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2ครั้งสุดท้ายค่ะ ใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่6จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่2จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1หลักที่2และหลักที่6ออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2ครั้งสุดท้ายค่ะ รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก
863 863 ฟังอีกครั้งค่ะ รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก863
รางวัลเลขท้าย3ตัวออกไปครบแล้ว2ครั้งค่ะต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้าย2ตัว1ครั้งซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละ 2,000 บาทค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่6ใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่3จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่6และหลักที่3นะคะออกรางวัลเลขท้าย2ตัว พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้าย2ตัว อะไรนะ
เลขทดลองออกรางวัลเลขท้าย2ตัว งวดวันที่1มิถุนายนพุทธศักราช2568เลขที่ออก 97 97 ฟังอีกครั้งค่ะ เลขทดลองออกรางวัลเลขท้าย 2 ตัว งวดวันที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 เลขที่ออก 97
รางวัลเลขหน้า 3 ตัว รางวัลเลขท้าย 3 ตัว พร้อมด้วยรางวัลเลขท้าย 2 ตัวออกไปครบแล้วค่ะ ต่อไปจะทำการออกรางวัลที่ 1 เงินรางวัลรางวัลละ 6 ล้านบาท รางวัลข้างเคียงรางวัลที่ 1 มี 2 รางวัลค่ะ เงินรางวัลรางวัลละ 100,000 บาทค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่ 1 เมื่อกรรมการออกรางวัลทั้ง 6 ท่านเสี่ยงลูกบอลครบแล้วนะคะ ต่อไปเจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสง ที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายในเพื่อแสดงให้ผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้ง 6 หลักค่ะ
เลขทดลองออกรางวัลที่ 1 งวดวันที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 เลขที่ออก 780 775 780 775 ฟังอีกครั้งค่ะ เลขทดลองออกรางวัลที่ 1 งวดวันที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 เลขที่ออก 780 775